คลังเก็บตัวอย่างคือที่สำหรับเก็บรักษาตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตต่างๆที่นักวิจัยหามาได้ หรือพูดง่ายๆ มันคือสถานที่ที่เก็บร่างกายไร้วิญญาณของสิ่งมีชีวิตไว้มากมาย และคลังเก็บตัวอย่างของมดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แต่กลับอยู่ในประเทศไทยของเรานี่เอง เมื่อมองแวบแรก คนหลายคนคงรู้สึกฉงนและไม่เข้าใจ ว่าทำไมประเทศประเทศหนึ่งถึงจำเป็นจะต้องมีห้องที่ใช้เก็บตัวอย่างซากศพของมดไว้มากมายถึงขนาดนี้ และถ้าให้มองอีกทีคนอีกจำนวนไม่น้อยก็คงได้แต่งงงวยว่าทำไมนักวิชาการและนักวิจัยถึงได้ต่างพากันทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจออกเดินทางสำรวจค้นหาไปทั่วทุกทิศของประเทศเพียงเพื่อที่จะเก็บตัวอย่างของมดไล่ตั้งแต่ตามใต้ซอกหินและพื้นดินจนสูงลิ่วขึ้นไปถึงเรือนยอดไม้เพียงเพื่อจะนำพาตัวอย่างของผู้มันกลับมาเก็บรักษาไว้ณที่แห่งนี้ในคลิปนี้ผมก็เลยจะพาทุกคนไปสำรวจดูในคลังเก็บตัวอย่างมดขนาดใหญ่แห่งนี้กันว่าพื้นที่ตรงนี้มีความสำคัญยังไงคุณค่าของมันมีอยู่ในแง่มุมไหนและในสถานที่ที่อาจจะกล่าวได้ว่ามีการกระจุกตัวอยู่ของร่างกายมดที่มีความหลากหลายทางสายพันธุ์สูงที่สุดแห่งหนึ่งในโลกแบบนี้จะมีมดที่น่าสนใจหาดูเองได้ยากและมีความเป็นที่สุดในทางของตัวเองมากน้อยแค่ไหนก็ติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel มอมด อยู่กับผมมดมอมดเช่นเคย ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่อพวช หรือองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ซึ่งสาเหตุที่ผมมาที่นี่นะครับก็เพราะว่าที่อพวช แห่งนี้เนี่ยเรามีคลังเก็บตัวอย่างมดที่ใหญ่มากๆเลยนะครับใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลย ซึ่งคลังเก็บตัวอย่างมดเนี่ยก็จะเป็นที่ที่พี่ๆนักวิชาการนะครับเขาออกไปสำรวจมดกันมาทั่วทุกมุมในประเทศไทยเลย แล้วเขาก็จะเก็บตัวอย่างมดที่น่าสนใจชนิดต่างๆ ไว้มากมายรวบรวมเก็บไว้ที่นี่ที่เดียวเลยนะครับเพื่อไว้สำหรับการศึกษาหาข้อมูลต่างๆ ก็ถ้าอยากรู้ว่าที่คลังเก็บตัวอย่างมดของประเทศไทยที่นี้เนี่ยจะมีมดมากมายกี่ชนิด จะมีมดที่น่าสนใจแปลกๆเยอะแค่ไหน จะมีมดอะไรใหญ่ที่สุด เล็กที่สุด ใหม่ที่สุด เก่าที่สุด หรือหายากหาง่ายที่สุด ก็ติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับ
และก่อนที่เราจะมาไล่ดูมดเจ๋งๆในคลังมดกันเราก็มาทำความรู้จักกับตัวคลังเก็บมดกันนิดๆหน่อยๆกันก่อนดีกว่าครับคลังเก็บตัวอย่างมดแห่งนี้มีขนาดใหญ่ที่สุดในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีมดกว่า 1,200 ชนิดที่ถูกเก็บอยู่ในนี้และตัวอย่างมดทุกตัวในที่แห่งนี้ต่างก็ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีเพื่อใช้ประโยชน์ทางการศึกษาโดยเฉพาะในทางอนุกรมวิธานหรือก็คือศาสตร์ของการจำแนกตั้งชื่อและจดบันทึกที่ที่พบสิ่งมีชีวิตต่างๆอย่างเป็นระบบซึ่งความจริงการศึกษามดในประเทศไทยแบบนี้นั้นมีมานานแล้วครั้งแรกที่มีการศึกษามดในไทยคือเราต้องย้อนกลับไปเป็นร้อยปีตั้งแต่ค.ศ. 1893 แต่ที่ตลกก็คือคนที่ริเริ่มศึกษามดในไทยตอนนั้นกลับไม่ใช่คนไทยแต่เป็นชาวต่างชาติที่เข้ามาในสมัยนั้นกว่าคนไทยจะเริ่มศึกษามดในประเทศของตัวเองก็ได้ผ่านจากวันนั้นมานานนับร้อยปีแล้วอันที่จริงเราเพิ่งจะมีคนไทยที่ได้ตั้งชื่อมดไทยครั้งแรกเมื่อปี 2010 นี้เอง จึงไม่ต้องแปลกใจเลยที่องค์ความรู้เรื่องมดของเราจะตามหลังต่างชาติเป็น 10 ปีทำให้หลายครั้งเวลานักวิชาการของไทยเราต้องการศึกษาหรือเทียบตัวอย่างของมดในประเทศ เพื่อตรวจสอบสายพันธุ์และดูว่าเป็นชนิดใหม่ของโลกหรือเปล่า เราต้องส่งตัวอย่างของเราไปเทียบที่คลังเก็บตัวอย่างของต่างประเทศ ทั้งๆที่มันคือมดของบ้านเราเอง การมีคลังเก็บตัวอย่างชนิดมดที่พบในไทยที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยของเราเอง จึงดูจะเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลมากกว่า และความเป็นจริง ในทางวิชาการ การมีคลังตัวอย่างแบบนี้นั้นสำคัญมากๆ เพราะตามระเบียบสากล หากเราไม่มีคลังตัวอย่างที่ถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์แบบนี้ ในทางวิชาการเราจะไม่สามารถวิจัย ตั้งชื่อ หรือแม้แต่กล่าวพาดพิงมดของเราใน paper ได้เลย ซึ่งด้วยการทุ่มเททำงานอย่างหนักของนักมดในไทยทำให้ในช่วงหลังมานี้ คลังเก็บตัวอย่างมดของไทยเรามีขนาดใหญ่ขึ้นมากจนมีขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคทำให้ในช่วงหลังมานี้สำหรับมดบางชนิด คราวนี้กลับต้องไปต่างชาติแล้ว ที่ต้องเข้ามาที่คลังเก็บตัวอย่างมดของบ้านเรา เพื่อศึกษาตัวอย่างของมดที่เป็นชุดต้นแบบ แต่ถึงการศึกษามดในไทยจะดีขึ้นมาก แต่เราก็เพิ่งจะสำรวจมดไปได้แค่ 10% ของพื้นที่ประเทศไทย และแม้แต่มดที่เรามีอยู่ในคลังตอนนี้ ก็ยังมีอีกเกือบ100 สกุลที่รอการระบุสายพันธุ์ที่แน่นอนอยู่ แต่ถึงอย่างนั้นคลังมดขนาดยักษ์แห่งนี้ก็เป็นเครื่องการันตีได้เป็นอย่างดี ว่าการศึกษามดของไทยเรากำลังมีแนวโน้มที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ถึงจุดนี้เราก็ได้ทำความรู้จักความสำคัญและความหมายของคลังมดมามากพอสมควรแล้ว ตอนนี้เราก็มาดูข้างในคลังมดของเรากันเลยดีกว่าครับ ว่าจะมีมดอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง
ตอนนี้เราก็อยู่ในมุมหนึ่งของคลังมดแล้วนะครับ อย่างที่เห็นเลยว่าตรงนี้เนี่ยก็จะมีกล่องเก็บตัวอย่างมดมากมาย ซึ่งถ้าจะให้พูดมดทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะ ทั้งวันทั้งชาติก็อาจจะไม่หมดนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเลือกแค่บางชนิดที่น่าสนใจมาให้ทุกคนชมกันครับ อย่างมดตัวแรกที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นมดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นมดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเลย มดตัวนี้เนี่ยก็คือมดยักษ์ปักใต้นะครับหรือชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาก็คือ Dinomyrmex gigas ซึ่งเรามาดูที่ชื่อของเขาก่อนดีกว่าครับ อย่างที่เรารู้กันไปแล้วนะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยใหญ่ที่สุดในโลกเลย ชื่อของเขาก็เลยเป็นมดยักษ์ปักใต้ คราวนี้เนี่ยคำว่ายักษ์เนี่ยเราไม่มีปัญหาแล้วเพราะเรารู้แล้วว่ามันใหญ่ใช่ไหมครับแต่คำว่าปักใต้เนี่ยคือที่มันชื่อว่ามดยักษ์ปักใต้เพราะว่าในประเทศไทยของเรานะครับเราจะเจอเจ้ามดตัวนี้เนี่ยได้แค่ในป่าดิบชื้นที่สมบูรณ์ทางภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปเท่านั้นเราก็เลยตั้งชื่อมาว่ามดยักษ์ปักใต้นะครับคราวนี้เรามาดูชื่อวิทยาศาสตร์ของเขากันบ้างครับในส่วนของชื่อวิทยาศาสตร์ของเขานะครับ Dinomyrmex gigas ดูที่ชื่อสกุลกันก่อนชื่อสกุลคือ Dinomyrmex Dino เนี่ยก็คือที่เราได้ยินบ่อยๆก็คือไดโนเสาร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็คือแปลว่าใหญ่อยู่แล้วส่วนคำว่า Myrmex เนี่ยจะเป็นภาษาละตินแปลว่ามดดังนั้นชื่อสกุลเขาคือมดยักษ์ก็เหมือนชื่อสกุลมดไทยเลยก็คือมดยักษ์นะครับผมส่วนชื่อสปีชีส์ของตัวนี้เนี่ยก็คือ gigas gigas เนี่ยก็จะเป็นภาษาละตินเหมือนกันครับจะแปลว่า giant หรือยักษ์นะครับดังนั้นก็จะเห็นได้เลยว่าขนาดอันมหึมาของเจ้ามดตัวนี้เนี่ยเป็นจุดเด่นจงเป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่ในชื่อของมันทั้งในชื่อวิทยาศาสตร์หรือชื่อภาษาไทยก็ดีก็จะมีเรื่องขนาดตัวที่โดดเด่นของมันขึ้นมานะครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจของมดตัวนี้นะครับก็คือมดตัวนี้เนี่ยเป็นมดที่มีวิวัฒนาการขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้ว ถ้าดูจากสันฐานวิทยาหรือดูจากรูปร่างเนี่ยเราจะบอกได้จากการที่เหล็กในของเขาเนี่ยจะหายไปแล้วจะวิวัฒนาการขึ้นมาเป็นกรด formic acid หรือก็คือกรดมดเอาไว้ฉีดป้องกันตัวแทนครับแล้วก็เจ้ามดยักษ์ปักษ์ใต้ตัวนี้นะครับความน่าสนใจของมันก็คือถึงเราจะเห็นมันตัวใหญ่ๆยักษ์ๆแบบนี้เราอาจจะคิดว่าเขาเป็นพี่ใหญ่ใจกล้าในป่านะครับแต่ตามธรรมชาติแล้วเนี่ยเจ้ามดพวกนี้จะเป็นมดที่ออกหากินตอนกลางคืนนะครับซึ่งการหากินของเขาเนี่ยเห็นเขาตัวใหญ่ๆแบบนี้หลายคนก็อาจจะคิดว่าเขาอาจจะเงอะงะหรือเปล่าแต่ความจริงเนี่ยเวลาเขาออกหากินเขาสามารถเดินหากินออกมาเยอะๆตามพื้นป่าได้เต็มไปหมดเลยนะครับผมและสามารถปีนป่ายขึ้นไปหาอาหารตามต้นไม้ตามเถาวัลย์ได้คล่องแคล่วมากๆก็ถือเป็นหนึ่งในความมหัศจรรย์ของธรรมชาติและโลกใบเล็กๆของมดเลยครับ เมื่อกี้เราดูมดตัวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็หันมาดูมดที่มีขนาดเล็กที่สุดบ้างดีกว่าครับ ซึ่งนี่ครับจะเป็นมดตัวนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นมดเอวย้อยครับ ซึ่งขนาดที่เล็กมากๆนี่ก็คืออย่างที่เห็นเลยว่ามองด้วยตาเปล่านี่คือแทบจะไม่รู้เลยนะครับว่าตรงนี้นี่เป็นแบบเสาเข็มกับกระดาษจิ้มเปล่าๆ แต่ความจริงถ้าเราส่องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ หรือถ้าใช้มาโครส่องดูดีๆเนี่ยเราก็จะเห็นครับว่าที่ปลายสามเหลี่ยมของกระดาษแต่ละอันเนี่ยจะมีมดจิ๋วๆตัวเล็กๆอยู่ ซึ่งเจ้ามดจิ๋วพวกนี้ครับคือมดที่เล็กที่สุดในประเทศไทยเลย ขนาดตัวของเขาจะอยู่ที่แค่ประมาณ 1.4 มิลลิเมตรประมาณนี้เองครับผม สาเหตุที่เขาชื่อว่ามดเอวย้อยนะครับก็เพราะว่าถ้าเราดูที่ช่วงเอวของเขาเนี่ยช่วงเอวของมดงานจะมีเอว2ปล้องด้วยกัน แล้วเอวปล้องหลังของเขาเนี่ยถ้าดูด้านล่างเราจะเห็นว่าเอวเขาจะมีส่วนยื่นย้อยลงไปข้างล่างมีลักษณะคล้ายกับหยดน้ำเราก็เลยจะเรียกเจ้ามดชนิดนี้ว่ามดเอวย้อยนะครับแต่ถึงอย่างนั้นสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างของมดชนิดนี้นะครับก็คือถึงแม้ว่ามดงานของเขาเนี่ยจะมีเอว2ปล้องและเอวปล้องที่2มีลักษณะด้านล่างเหมือนกับหยดน้ำย้อยลงไปเนี่ยแต่ว่าถ้าเราดูที่ราชินีของเขาเนี่ยเอวของราชินีเขาจะมีแค่ปล้องเดียวแล้วก็ไม่มีลักษณะย้อยลงไปด้วยนะครับก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่น่าสนใจของมดตัวนี้เลยสำหรับความเป็นอยู่ของมดตัวนี้นะครับ นอกจากเขาจะตัวเล็กแล้วเนี่ยเขายังหายากมากๆอีกด้วยนะครับ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เขาหาตัวค่อนข้างยากเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าแค่เขาตัวเล็กจิ๋วเหมือนขี้ฝุ่นเท่านั้นนะครับ แต่ว่านอกจากเขาจะตัวเล็กเหมือนก้อนดินเล็กๆแล้วเนี่ย เวลาเขาอยู่ในธรรมชาตินะครับเขาจะแทบไม่ขึ้นหรือไม่ขึ้นเลยดีกว่า ไม่ขึ้นตามผิวดิน คือเขาจะใช้ชีวิตอยู่ใต้ดิน ขุดอุโมงค์เดินหากินไปเป็นหลักครับผม ก็คือถ้าเราจะพบเจอมดตัวนี้เนี่ยพี่ๆนักวิชาการวิธีในการเก็บก็ต้องใช้วิธีเข้าไปคลุกในดินนะครับผมไปร่อนดินหาตัวมา ก็คือมหัศจรรย์มากๆนะครับที่เราสามารถจะไปตามหาแล้วก็เก็บตัวอย่างมดที่เล็กที่สุดในประเทศไทย แล้วก็หาตัวยากขนาดนี้ได้มาเก็บไว้เป็น specimen สำหรับประเทศชาติเราได้แบบนี้นะครับก็เป็นอีกอย่างที่น่าสนใจมากๆในคลังมดครั้งนี้ครับ มดตัวต่อไปที่น่าสนใจที่เราจะมาดูกันนะครับก็จะเป็นมดที่มีความดึกดำบรรพ์หรือวิวัฒนาการต่ำที่สุดเลยนะครับในประเทศไทยก็จะเป็นมดหน้าโหนกสีสนิมและเพื่อนๆในวงย่อยมดหน้าโหนกของเขาครับก็จะเป็นวงมดที่มีลักษณะดึกดำบรรพ์ที่สุดเลยซึ่งดึกดำบรรพ์ในที่นี้ครับก็คือวิวัฒนาการค่อนข้างต่ำพอได้ยินเนี่ยครับหลายคนก็อาจจะงงใช่ไหมครับว่าวิวัฒนาการต่ำคืออะไรมันเหมือนไดโนเสาร์หรอคือใน context ของมดเนี่ยครับวิวัฒนาการต่ำคือแปลว่าเขาวิวัฒนาการออกมาจากบรรพบุรุษต่อแตนของเขาค่อนข้างน้อยก็คือมดเนี่ยมีบรรพบุรุษเป็นต่อแตนถ้าเราพูดว่ามดมีวิวัฒนาการต่ำก็แปลว่าเขาวิวัฒนาการออกมาจากต่อแตนยังไม่มากซึ่งจุดสังเกตเนี่ยมีอยู่ 2-3 จุดด้วยกันครับที่เห็นได้ชัดในมดวงย่อยหน้าโหนกตัวนี้นะครับอย่างที่เห็นเลยก็คือตรงช่วงเอวของเขาครับคือต้องเข้าใจก่อนว่าพวกต่อแตนเนี่ยเขาจะไม่มีเอวนะครับผมเขาจะเป็นช่วงก้นต่อมาเลยซึ่งพอมันเริ่มวิวัฒนาการมาเป็นมดนะครับซึ่งมดก็อย่างที่เรารู้เลยว่าเขาจะมีเอวใช่ไหมครับเราก็จะเห็นได้ว่าช่วงเอวของเขาเนี่ยจะเริ่มคอดมีเอวขึ้นมาแต่ว่าถึงเขาจะเริ่มมีเอวเนี่ยเอวของเขาก็จะยังไม่ได้คอดกิ่วเห็นเด่นชัดเหมือนกับมดยักษ์ปักใต้ที่เราดูมาที่เอวของเขาอาจจะเป็นเอวเป็นป้องเห็นชัดเจนเลยอันนั้นก็คือวิวัฒนาการสูงแล้วแต่วิวัฒนาการต่ำแบบนี้ครับถ้าเราซูมดูเราจะเห็นว่าเอวของเขาเนี่ยเริ่มจะคอดแค่จุดหนึ่งเท่านั้นในขณะที่อีกจุดหนึ่งเนี่ยยังมีความหนาและก็ยังดูมีความไม่เป็นเอวอยู่ค่อนข้างเยอะจุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่บ่งชี้ได้ว่าเจ้ามดตัวนี้ครับวิวัฒนาการค่อนข้างต่ำซึ่งอีกจุดหนึ่งที่บอกว่าเขาวิวัฒนาการต่ำก็คือการที่เขายังมีเหล็กในเหลืออยู่ครับซึ่งเหล็กในเนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันดีเลยว่าในต่อแตนเนี่ยเขามีเหล็กในเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วซึ่งเจ้ามดตัวนี้ครับเขาเพิ่งแยกวงออกมาจากพี่ๆต่อแตนของเขาได้ไม่เยอะเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยยังมีเหล็กในที่เป็นอาวุธหลงเหลือจากบรรพบุรุษเขาไว้อยู่และทีนี้บางคนอาจจะสงสัยแล้วก็ถามว่าอ้าวแล้วถ้าเขาวิวัฒนาการขึ้นไปสูงแล้วล่ะอาวุธเขาจะเป็นอะไรถ้าไม่ใช่เหล็กในคำตอบก็คือจะเป็นกรดมดหรือ formic acid นะครับซึ่งตัวอย่างที่เห็นได้เด่นชัดเลยก็คือมดแดงที่เราอาจจะเห็นว่าเขาชอบยิงกรดแล้วก็มีกลิ่นเปรี้ยวๆที่เราอาจจะคิดว่าเขาเป็นฉี่ของมดแดงแต่ความจริงอันนั้นจะเป็นกรดของมดแดงครับก็จะเป็นมดที่วิวัฒนาการสูงแล้วก็เลยจะกลายเป็นกรดมดครับผมแต่ถ้าตัวไหนยังวิวัฒนาการต่ำยังออกจากบรรพบุรุษต่อแตนไม่มากอย่างเช่นมดหน้าโหนกเนี่ยก็จะยังมีเหล็กในอยู่ครับและเอวก็จะยังดูไม่เป็นเอวเท่าไหร่ซึ่งเจ้ามดตัวเนี้ยครับนอกจากจะดึกดำบรรพ์ที่สุดแล้วในประเทศไทยครับความน่าสนใจของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาไม่ใช่มดที่หาง่ายนะครับเขาเป็นมดที่มีลักษณะนิสัยอยู่ตามขอนไม้ตามปกติเขาจะไม่ได้เดินออกมาตามผิวขอนไม้อะไรอย่างนี้นะครับเขาจะทำรังแล้วก็อาศัยเดินหากินอยู่ในขอนไม้ผุๆในป่าซึ่งอาจจะเป็นในป่าลึกหรือป่าตามชายขอบก็ได้แต่ว่ายังไงก็ตามครับตัวนี้เนี่ยด้วยทั้งจำนวนชนิดและหลายๆอย่างรวมกันก็เป็นมดอีกชนิดหนึ่งที่หาตัวไม่ได้ง่ายนะครับเนื่องจากเขาก็ค่อนข้างขี้อายอยู่แค่ในขอนไม้แล้วคอยล่าแมลงต่างๆที่อยู่ในขอนไม้เป็นอาหารซึ่งอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนอกจากเรื่องสันฐานวิทยาหรือเรื่องร่างกายของมดโบราณหรือมดที่มีวิวัฒนาการต่ำแล้วนะครับอีกจุดหนึ่งที่เป็นด้านพฤติกรรมที่น่าสนใจของมดที่มีวิวัฒนาการต่ำก็คือเจ้ามดพวกนี้ครับถ้าราชินีเขาตายเนี่ยมดงานของเขาจะสามารถขึ้นมาผสมพันธุ์แล้วก็ทำหน้าที่วางไข่แทนราชินีตัวเก่าในรังได้อาณาจักรก็จะยังเดินหน้าต่อไปได้ ซึ่งมดงานที่ขึ้นมาทำหน้าที่แทนราชินีตัวนี้นะครับเราจะเรียกเขาว่ากามเกตก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของมดที่มีวิวัฒนาการต่ำหรือเป็นมดโบราณแบบนี้นะครับ มดตัวต่อไปที่เราจะมาดูกันนะครับก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยเราดูมดโบราณหรือมดในวงย่อยหน้าโหนกไปแล้วเนี่ยก็คือความมหัศจรรย์ของมดก่อนหน้านี้ก็คือเขามีมดงานที่สามารถขึ้นมาทำหน้าที่แทนราชินีออกไข่ได้เรียกว่ากามเกตใช่ไหมครับและเนื่องจากเราทำความรู้จักกับกามเกตกันไปแล้วเนี่ยมดตัวต่อมาที่เราจะมาดูกันความน่าสนใจของเขาก็คือมดชนิดนี้นะครับจะไม่มีราชินีมดครับแต่ว่าทุกสปีชีส์ของเขาจะใช้การสืบพันธุ์ผ่านกามเกตหรือก็คือเจ้ามดงานที่ขึ้นมาทำหน้าที่แทนนางพญาเป็นหลักซึ่งพอเปลี่ยนระบบการปกครองแบบนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะงงนะครับว่าไอ้เจ้าระบบกามเกตเนี่ยมันมีระบบยังไงกามเกตขึ้นมาได้ยังไงและเขาจะขยายรังยังไงใช่ไหมครับเพราะว่าตามธรรมชาติในวงจรรังมดนะครับวิธีขยายรังของมดก็คือพอมดหนึ่งรังอาณาจักรสมบูรณ์แล้วเขาก็จะผลิตมดวรรณะสืบพันธุ์เพศผู้เพศเมียขึ้นมาหรือถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็อาจจะเป็นมดเจ้าหญิงเจ้าชายซึ่งพอถึงฤดูผสมพันธุ์มดเจ้าหญิงเจ้าชายก็จะบินออกไปผสมพันธุ์กับมดเจ้าหญิงเจ้าชายจากรังอื่นจากนั้นมดตัวผู้หรือมดเจ้าชายก็จะตายลงมดเจ้าหญิงก็จะสลัดปีกทิ้งกลายเป็นราชินีเริ่มหาทำเลสร้างรังวางไข่และสร้างอาณาจักรมดขึ้นมาใหม่โดยปกติเนี่ยวงจรของรังมดก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเขามีราชินีใช่ไหมครับแต่ว่าสำหรับเจ้ามดตัวนี้เนี่ยครับผมความพิเศษของเขาก็คือเขาไม่มีราชินีและเขาจะมีแต่กามเกตซึ่งเจ้ามดตัวนี้ครับก็คือมดหนามคู่ครับซึ่งเจ้ามดในสกุลมดหนามคู่เนี่ยครับกามเกตของเขาเนี่ยครับก็จะเป็นมดงานที่ทำหน้าที่วางไข่แล้วก็จะเป็นมดตัวเดียวที่ dominate ที่สุดในรังแล้วก็ทำหน้าที่วางไข่ในรังทีนี้ครับกามเกตเกิดขึ้นมาได้ยังไงใช่ไหมครับก็คือในหนึ่งรังครับก็จะมีกามเกตที่ทำหน้าที่วางไข่อยู่แล้วโดยการจำแนกกามเกตออกจากมดงานตัวอื่นนะครับก็คือเราต้องส่องดูที่ช่วงอกของเขาดีๆครับคือเขาจะมีต่อมเล็กๆสีเหลืองๆเราจะเรียกเขาว่าเจมไมครับผมซึ่งเจ้าต่อมนี้เนี่ยจะส่งผลกับฮอร์โมนในร่างกายให้เจ้ากามเกตเนี่ยสามารถผสมพันธุ์ได้เวลาจะเกิดกามเกตเนี่ยครับในรังหนึ่งรังก็จะมีกามเกตหนึ่งตัวที่ทำหน้าที่วางไข่ดูแลรังไปและพอเขาต้องการจะขยายรังเขาก็จะวางไข่ขึ้นมาใหม่ที่มีกามเกตและพอกามเกตตัวนี้เกิดขึ้นมาในรังอะครับแล้วก็มีเจมใหม่เขาเลยสามารถผสมพันธุ์ได้เขาจะปล่อยฟีโรโมนเรียกให้มดตัวผู้จากรังอื่นๆบินเข้ามาผสมพันธุ์กับกามเกตตัวใหม่ในรังของเขาซึ่งพอผสมพันธุ์เสร็จปุ๊บในท้องของกามเกตตัวใหม่มีสเปิร์มพร้อมวางไข่แล้วเนี่ยกามเกตตัวใหม่ที่เกิดขึ้นมาก็จะรวบรวมมดงานจำนวนหนึ่งในรังเก่าครับผมแยกขยายรังออกไปสร้างรังใหม่ซึ่งหลังจากผสมพันธุ์เสร็จแล้วครับมดงานตัวอื่นก็จะกัดเจมไมของกามเกตตัวใหม่ทิ้งครับเพื่อให้ไม่ต้องผสมพันธุ์อีกแล้วเพราะว่ามดราชินีหรือกามเกตเนี่ยครับเขาสามารถผสมพันธุ์ได้ครั้งเดียวแล้วก็เก็บน้ำเชื้อไว้ในสเปิร์มาติก้าหรือคือรังไข่ของเขาครับได้ทั้งชีวิตเลยเขาก็เลยผสมพันธุ์แค่รอบเดียวพอผสมพันธุ์เสร็จเขาก็ไม่ต้องผสมพันธุ์อีกแล้วมดงานตัวอื่นก็เลยจะมากัดเจมไมทิ้งเป็นอะไรประมาณนั้นไปนะครับพอเขาจะขยายรังอีกก็จะสร้างกามเกตขึ้นมาอีกแล้วก็แยกรังแบ่งสมบัติแบ่งมดงานไปครึ่งนึงอะไรประมาณนี้ครับผมแยกไปแยกไปเรื่อยๆวิธีวงจรรังมดของมดที่เป็นกามเกตไม่มีราชินีก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ซึ่งความน่าสนใจของมดหนามคู่ก็คือ เนื่องจากเขาใช้ระบบการขยายรังแบบกามเกตซึ่งเขาไม่มีมดเจ้าหญิง ไม่มีมดที่มีปีก ดังนั้นพื้นที่ในการขยายอาณาจักรของเขาครับอาจจะค่อนข้างแคบถ้าเทียบกับมดสายพันธุ์อื่นๆ ที่มีปีกมีมดเจ้าหญิงสามารถบินข้ามภูเขาข้ามน้ำข้ามทะเลได้อยู่ แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้ครับเขาก็อาจจะทดแทนมาด้วยตัวที่ใหญ่ทำให้เขาสามารถพอจะเดินออกไปขยายรังให้กว้างขวาง แต่ในภาพรวมแล้ว วงการขยายรังของเขาก็ยังค่อนข้างแคบอยู่ครับถ้าเทียบกับมดที่มีมดเจ้าหญิง ซึ่งเจ้ามดหนามคู่ตัวนี้นะครับก็จะวิวัฒนาการต่อออกมาอีกจากมดหน้าโหนกที่เราเพิ่งดูกันไปเมื่อกี้ครับผมก็คือถือเป็นมดที่ไม่ได้วิวัฒนาการใหม่มากแต่ก็ใหม่กว่ามดหน้าโหนกที่เราดูกันเมื่อกี้นะครับโดยเราจะสังเกตได้ว่าถึงแม้มดหนามคู่นะครับยังมีเหล็กในที่เป็นของขวัญจากบรรพบุรุษต่อแตมาเนี่ยถ้าเราดูที่เอวของเขาเราจะเห็นว่าเอวของเขาเนี่ยเริ่มมีลักษณะเป็นปล้องไม่ได้เป็นเอวตันๆที่ดูจะไม่ค่อยใช่เอวเท่าไหร่เหมือนของมดหน้าโหนกละก็คืออันนี้เนี่ยจะสื่อว่าเจ้ามดตัวนี้วิวัฒนาการขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ มดตัวต่อมานะครับก็จะเป็นมดที่มีความเป็นที่สุดอีกด้านหนึ่งนะครับในคลังมดคลังนี้มดตัวนี้เนี่ยก็คือมดตะนอยอกส้มหรือมดตะนอยอกแดงนะครับผมเจ้ามดตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าอาจจะเป็นมดทั่วไปที่หลายๆ คนอาจจะคุ้นชินกันดีเพราะมันก็ไม่ใช่มดหายากอะไรอาจจะพบได้ทั่วไปในประเทศไทยนะครับแต่ความน่าสนใจและน่ากลัวในเวลาเดียวกันของเจ้ามดชนิดนี้เนี่ยก็คือเขาเป็นมดที่น่าจะมีพิษที่รุนแรงที่สุดในประเทศไทยแล้วซึ่งเฉลี่ยทุกปีนะครับจะมีผู้คนเสียชีวิตจากพิษของเจ้ามดตะนอยอกส้มตัวนี้เนี่ยประมาณ2คนเลยซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะมากนะครับผมคือถ้าเทียบกับงูอะไรอย่างนี้คนเสียชีวิตต่อปีกับงูจงอางอาจจะน้อยกว่าเจ้ามดตัวจิ๋วตัวนี้ก็ถือว่าควรเป็นมดที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาและรู้จักถึงพิษสงของมันไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและบุตรหลานของท่านนะครับผมโดยความน่าสนใจของเจ้ามดตะนอยอกส้มตัวนี้นะครับนอกจากเรื่องพิษที่แรงแบบสุดเหวี่ยงของมันแล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในมดตะนอยอกส้มเนี่ยครับถึงแม้จะเป็นชนิดเดียวกันจะถูกแบ่งออกเป็น2กลุ่มที่มีพฤติกรรมค่อนข้างแตกต่างกันครับกลุ่มแรกเนี่ยเขาจะเป็นมดที่อาศัยอยู่ตามที่ราบไม่ใช่ที่สูงอะไรตามสวนตามอะไรทั่วไปที่เราอาจจะคุ้นชินกันในภาคกลางนะครับผมเจ้ามดกลุ่มนี้เนี่ยจะมีลักษณะนิสัยทำรังอยู่ตามไม้ผุขอนไม้ผุผุโพรงตามกิ่งไม้แห้งๆอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเราขึ้นไปบนดอยบนพื้นที่ที่มีความสูงขึ้นไปเนี่ยครับเจ้ามดตะนอยอกส้มซึ่งเป็นชนิดเดียวกันเนี่ยครับผมจะมีพฤติกรรมทำรังที่แตกต่างกันออกไปก็คือพวกมดที่อยู่บนดอยเนี่ยครับมดกลุ่มนี้จะมีพฤติกรรมการทำรังอยู่ในรังปลวกอยู่ร่วมอาศัยกับปลวกเป็นปกติเลยซึ่งก็เป็นสิ่งที่เรายังไม่รู้แน่ชัดนะครับว่าทำไมเจ้ามดชนิดเดียวกันแต่ว่าแค่มีพื้นที่อยู่อาศัยคนละแบบถึงมีลักษณะนิสัยพฤติกรรมการสร้างรังที่แตกต่างกันขนาดนี้ก็ถือเป็นปริศนาของโลกใบเล็กๆของมดอีกอันหนึ่งนะครับที่เรายังหาคำตอบที่แน่นอนไม่ได้ มดชนิดต่อไปที่เราจะมาดูกันนะครับก็จะเป็นมดที่เป็น alien species ที่มีผลกระทบต่อธรรมชาติรอบตัวเราหนักหน่วงที่สุดแล้วนะครับผมซึ่ง alien species เนี่ยก็คือสิ่งมีชีวิตรุกรานต่างถิ่นนะครับหมายความว่าในพื้นที่ท้องถิ่นนั้นๆเนี่ยตอนแรกไม่มีสิ่งมีชีวิตชนิดนี้อยู่แต่ว่าพอผ่านไปเนี่ยเจ้าพวกนี้ก็ขยายพันธุ์รุกรานเข้ามาแล้วก็ส่งผลเสียต่อระบบนิเวศสัตว์พื้นถิ่นโดยรอบหรือแม้แต่ตัวมนุษย์เราเองนะครับผมซึ่งเจ้ามดในมือของผมตอนนี้ก็เป็นหนึ่งใน alien species ที่ร้ายกาจที่สุดเลยนะครับซึ่งเจ้ามดตัวนี้เนี่ยก็คือมดน้ำผึ้งนะครับและเหตุผลที่มันได้ชื่อว่าน้ำผึ้งเนี่ยก็เพราะว่าสีของมันที่มีสีเหลืองนวลน้ำผึ้งแบบนี้เลยแต่ถึงจะเห็นว่าสีของมันเนี่ยมีความสวยงามน่ามองขนาดนี้เนี่ยแต่ก็อย่าไปหลงกับความงามของมันนะครับเพราะความจริงแล้วเนี่ยมดตัวนี้เนี่ยปรับตัวเก่งมากๆแล้วก็สามารถกินได้ทุกอย่างเลยมันก็เลยสามารถเข้ามารุกรานพื้นที่ใหม่ๆอย่างเช่นในประเทศไทยของเราแล้วก็เบียดเบียนสิ่งมีชีวิตท้องถิ่นที่มีอยู่เดิมมานานแล้วเนี่ยได้เยอะมากๆอย่างเช่นในไทยนะครับตอนนี้ก็มีรายงานพบว่าเจ้ามดน้ำผึ้งพวกนี้ครับไปกินปูท้องถิ่นบางชนิดของไทยหรือที่ออสเตรเลียก็เจอปัญหาที่เกาะคริสต์มาสครับเจ้ามดตัวนี้ก็เข้าไปรุกรานแล้วก็กินปูที่เกาะคริสต์มาสเหมือนกันก็คือไม่ว่าจะในประเทศไหนเนี่ยเจ้ามดตัวนี้ก็เหมือนจะเข้าไปแล้วก็เป็นปัญหาได้เลยนะครับซึ่งสาเหตุที่มันมีความร้ายกาจแล้วก็สร้างปัญหาได้เยอะแบบนี้เนี่ยก็เนื่องมาจากสายพันธุ์มดน้ำผึ้งตัวนี้นะครับเขาเป็นมดที่ปรับตัวเก่งมากๆกินได้ทุกอย่างไม่เลือกกินอย่างเช่นในขอนไม้ตามธรรมชาติเนี่ยครับตามปกติเราอาจจะเจอมดได้หลายสายพันธุ์นะครับจะเป็นมดพื้นถิ่นแต่ถ้าในขอนไม้ไหนเนี่ยเราเจอเจ้ามดตัวนี้ทำรังอยู่ในขอนไม้นั้นเราก็แทบจะไม่เจอมดชนิดอื่นที่เป็นมดท้องถิ่นเลยหรือแม้แต่สิ่งมีชีวิตอื่นที่ไม่ใช่มดเป็นแมลงเป็นสัตว์พื้นถิ่นอื่นๆก็จะไม่ได้พบในขอนไม้นั้นครับก็คือเจ้ามดตัวนี้เนี่ยฟาดเรียบหมดเลยเป็นปัญหาที่น่ากังวลมากๆและอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้เจ้ามดตัวนี้เนี่ยแพร่พันธุ์เก่งแล้วก็กำจัดยากมากๆเลยก็เพราะว่าในหนึ่งรังของเขานะครับสามารถมีราชินีได้หลายตัวมากๆเลยซึ่งราชินีมด1ตัวเนี่ยก็สามารถออกไข่ได้เยอะมากๆแล้วนะครับก็ลองคิดดูเล่นๆว่าเจ้ามดพวกนี้ทั้งกินเก่งปรับตัวง่ายแถมยังมีราชินีอาจจะเป็น10 10 ร้อยๆตัวได้เลยในหนึ่งรังก็ลองคิดดูนะครับว่าเราจะกำจัดมันได้ยากแค่ไหนและมันจะเป็นปัญหากับสิ่งมีชีวิตท้องถิ่นของเรามากแค่ไหนเจ้ามดตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เราควรจะให้ความใส่ใจแล้วก็จับตาดูเป็นพิเศษถึงแม้ว่ามันจะตัวเล็กๆแต่ว่า Impact ที่มันมีต่อสิ่งแวดล้อมพื้นถิ่นโดยรอบของประเทศไทยเนี่ยไม่เล็กตามตัวของมันเลยนะครับ ถึงจุดนี้นะครับเราก็ได้ดูมดที่มีความน่าสนใจมากมายในคลังตัวอย่างนี้นะครับผมซึ่งที่เราดูไปเนี่ยเป็นแค่ปลายนิ้วก้อยเท่านั้นนะครับของคลังตัวอย่างมดที่เรามีทั้งหมดเพราะว่าก็อย่างที่เห็นเลยที่ผมยืนอยู่ท่ามกลางตรงนี้นะครับอยู่ท่ามกลางคลังตัวอย่างสัตว์ต่างๆมากมายไม่ได้มีแค่มดนะครับผมก็คือมีเยอะมากๆและที่เราดูกันไปนี่ก็มีแค่เล็กน้อยเท่านั้นแล้วก็พอเห็นตัวอย่างมดเยอะเงี้ยครับก็คือความจริงแล้วการจำแนกชนิดมดเนี่ยถึงมดมันจะดูเป็นสัตว์ตัวเล็กๆที่เราคุ้นชินกันดีแต่ความจริงถ้า เราต้องการจำแนกมันให้ถึงระดับชนิดที่แน่นอนเจาะจง แล้วก็ถูกต้องจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆนะครับผมอย่างเช่นในคลังตัวอย่างหรือมดในประเทศไทยนี้เนี่ยก็มีมดหลายชนิดนะครับที่หน้าตาเหมือนกันมาก จนต้องจำแนกชนิดจากความต่างทาง DNA หรือในมดต่างประเทศเนี่ยครับก็มีมดบางชนิดที่จะแตกต่างกันแค่อวัยวะสืบพันธุ์ของมดเพศผู้ ซึ่งอวัยวะสืบพันธุ์ของมดเพศผู้มันก็ไม่ได้ถูกควักออกมาใช้บ่อยๆนะครับผม ดังนั้นการจำแนกชนิดมดเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆนะครับผม ซึ่งนั่นก็คือสาเหตุว่าทำไมคลังตัวอย่างหรือคอลเลกชันทางวิชาการแบบนี้ถึงเป็นเรื่องจำเป็นมากๆที่ประเทศไทยของเราควรให้ค่าและก็ควรจะมีนะครับผม และถ้าพูดถึงประโยชน์ของคลังวิชาการหรือคลังตัวอย่างแบบนี้นะครับ ถึงเราจะไม่พูดถึงเรื่อง paper เรื่องงานวิชาการที่คนทั่วไปอาจจะรู้สึกว่าไกลตัวนะครับ แต่ว่าความจริงแล้วคลังตัวอย่างพวกนี้เนี่ยเป็นการเก็บตัวอย่างสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ รอบตัวเรา ที่เราก็ควรจะรู้จักในฐานะเพื่อนร่วมโลกของเรานะครับ เพราะว่าสิ่งมีชีวิตตัวเล็ก ๆ อย่างมดเนี่ยก็ส่งผลต่อระบบนิเวศโดยรอบตัวของมัน ซึ่งระบบนิเวศโดยรอบตัวของมันหลาย ๆ ระบบนิเวศรวมกันก็คือโลกที่เราอยู่ก็คือบ้านเรา ดังนั้นเราก็ควรจะทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านตัวจิ๋วเหล่านี้ดีๆนะครับผม และเรื่องน่าเสียดายก็คือ มันมีมดแน่นอนครับหลายชนิดที่ได้สูญพันธุ์จากธรรมชาติไปแล้ว โดยที่เราไม่เคยรับรู้ด้วยซ้ำว่ามีเขาอยู่ในธรรมชาติ ดังนั้นการมีคลังแบบนี้นะครับ การที่เรามีพี่ๆนักวิชาการคอยช่วยเก็บตัวอย่าง เป็นประวัติศาสตร์ทางด้านธรรมชาติ ระบบนิเวศของประเทศไทยไว้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยถ้าพันธุ์ไหนสูญพันธุ์ไปเนี่ยเราก็ยังสามารถดูหน้าตาพวกมันได้ สามารถศึกษาการเปลี่ยนแปลงทางระบบนิเวศในประเทศไทยของเราได้ผ่านคลังตัวอย่างที่ถูกเก็บรักษาข้ามเวลาไว้เป็นอย่างดี และอีกประโยชน์หนึ่งของคลังตัวอย่างอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเรารวบรวมมดจากตัวอย่างจากทั่วทุกภาคของไทยมาไว้ที่เดียวเนี่ยมันก็เลยเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีมากๆสำหรับเด็กๆ หรือคนที่สนใจในด้านนี้นะครับเพราะไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางตะวันออกอีสานหรืออะไรก็ตามเนี่ยคุณก็สามารถพบมดที่อาจจะพบได้แค่เฉพาะถิ่นของภาคเหนือภาคใต้ได้ที่นี่ที่เดียวนะครับผมดังนั้นถ้าใครสนใจเรื่องมดเนี่ยต้องการมาศึกษามดที่อาจจะกระจายกันอยู่ทั่วไปหมดเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องเดินทางไกลๆตะลุยป่าเองนะครับเพราะที่นี่เนี่ยคอลเลกชันเหล่านี้ได้เก็บตัวอย่างมดที่มีค่าเหล่านั้นไว้ให้เราศึกษาเรียนรู้ที่เดียวจบได้เลย และสำหรับใครที่ดูมาถึงจุดนี้นะครับแล้วอยากเข้ามาชมคอลเลกชันอยากเข้ามาดูตัวอย่างมดที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia ของประเทศไทยเราเลยเนี่ยผมก็จะทิ้งลิงก์ contact ของพี่นักวิชาการที่ดูแลตรงส่วนนี้ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อผ่าน Facebook พี่เขาไปดูได้เลยครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับแล้วเจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ